มีคนแอบทำคุณไสยใส่คุณหรือไม่ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะ ขอไพ่สำหรับนี้ห้าใบ มีคนแอบทำคุณไสยใส่คุณหรือไม่ อ่าอืม แรงเนาะ <laughs> มีคนแอบทำคุณไสยใส่คุณหรือไม่ มีคนแอบทำคุณไสยใส่คุณหรือไม่ ขอไพ่สำหรับนี้ห้าใบ มีคนแอบทำคุณไสยใส่คุณหรือไม่ โอ้ เออไม่ไม่ เออเรามองว่าไม่ไม่มี ถึงถึงจะมีนะอืมอาจจะมีคนที่เข้ามา อยากจะมีปัญหากับคุณบ้างแต่ว่า คุณคุณมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เออสายดุนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์สายดุเออเนี่ย ที่ปกปักรักษาคุ้มครองคุณอยู่เนี่ย นะเนี่ย ผู้หลักผู้ใหญ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ครูบาอาจารย์ พ่อแม่ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ คุ้มครองคุณอยู่นะเนี่ย สายดุนะ นี่สายดุทั้งนั้นเลยเนี่ยระดับ ระดับ King of Pentacles ระดับ Queen of Swords เนี่ย นะระดับ The Emperor นะ Queen ถือถ้วยเออ นี่แล้วก็ไพ่สรุปจบของคุณเนี่ยเป็นไพ่สี่ถ้วย เห็นไหมว่ามีแต่สิ่งดีๆล้อมรอบตัวคุณอยู่นะ เออเนี่ย เห็นไหมว่าดอกบัวคุณอยู่ในบึงดอกบัวเนี่ย อืม อืม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครองคุณอยู่นะเนี่ย ไพ่สีถ้วยในไพ่สำรับนี้นะ ก็คือคุณ ทำสิ่งดีๆคิดดีพูดดีทำดีเห็นไหมสิ่งดีๆเพื่อนฝูงกัลยาณมิตรที่ดี ศีลก็จะรักษาคุณอย่างเงี้ย นะเออ ดอกบัวเนี่ยก็เป็นสัญลักษณ์ ของ ความดี ศีลธรรม ศาสนาอย่างเงี้ย คนที่ทำดีอ่ะคิดดีพูดดีทำดีอย่างเงี้ย ก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะปกปักรักษาคุ้มครองคุณนะ เนี่ย นะคะ ก็ถึงแม้ว่าจะมีอะไรก็ตามนะ เออ ถึงแม้ว่า ชีวิตมันจะมีอะไรเข้ามายังไงก็ตามเนี่ย เออ สิบเหรียญ แล้วก็ไพ่ Strength เนี่ย คือคุณเป็นคนที่ดวงแข็งอะ เออ Strength เนี่ย คือความเข้มแข็งแข็งแกร่ง ดวงของคุณดวงแข็งอะ เออ พูดง่ายๆ คนดวงแข็ง ไม่มีใครสามารถทำอะไรคุณได้ นะ ไม่มีใครทำอะไรคุณได้แน่นอนนะ อืม นี่แหละ อืม อืม สิ่งศักดิ์สิทธิ์สายดุเลยเนาะ เออ ช่วยเหลือปกป้องคุณนะ เออ สายดุเลยนะ มีใคร เออ นับถือ อ่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แบบว่าเป็น เป็นสายแบบสายดุไหมคุณหรือยังไง เออ มีไหม อืม ระดับ ระดับบนบนทั้งนั้นเลยนะเนี่ย นี่นี่ ระดับสูงเลยนะเนี่ย เออ พลังงานระดับสูงเนี่ย เห็นไหม พลังงานระดับสูง เนี่ย ปกปักรักษาคุ้มครองคุณ Queen of Swords King of Pentacles เนี่ย เห็นไหม เออ Queen ถือถ้วย The Emperor ไพ่ใบนี้ไพ่สองถ้วย อืม คนที่รักคุณ คนที่จริงใจกับคุณเนี่ย เขาก็ เออ เขาก็อยู่เคียงข้างคุณ เขาก็ปกปักรักษาคุ้มครองคุณ เขาก็จะดูแลคุณเนี่ย คนที่เขามีศีลเสมอกับคุณนะ เออ นะ ไม่ว่าใครก็ตามเนี่ย คุณดวงแข็งแน่นอน คนที่มาดูคลิปแรนดอมนี้ ไพ่ Strength เนี่ยคือคนที่เข้มแข็ง แข็งแกร่ง แล้วก็ดวงแข็ง อืม ดวงแข็งนะ อืม ไม่มีใครทำอะไรคุณได้เนาะเนี่ย เพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยมันเป็นเพราะคุณความดีที่คุณทำมานี่แหละ เออ ไพ่สีถ้วยนี่นี่ อืม หลายๆคนเนี่ยไม่ได้พัฒนาแค่ทางโลกอย่างเดียวนะ คุณพัฒนาในทางธรรมด้วยนะ ดังนั้นเนี่ย เออ เนี่ย เรื่อง อ่า ว่าใครจะมาทำคุณไสยอะไรใส่คุณเนี่ย ไม่มีใครสามารถทำอะไรคุณได้นะ อืม ดวงคุณแข็งอะ ถ้าเขาทำมามันก็สะท้อนกลับเขาไปเลย เพราะว่าดวงคุณแข็ง มีสิ่ง ศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครองคุณอยู่ตรงนี้ อืม เนี่ย เนี่ย ท่าน support คุณอยู่เสมอตรงเนี้ยเออ นะ คนที่เขามีศีลธรรมคนที่เขาแบบเป็นคนดีมีศีลธรรมมีศีลเสมอกับคุณเนี่ยไพ่สองถ้วยเนี่ย เนี่ย นะบางคนก็จะเป็นคู่ของคุณเนาะแต่บางคนก็จะเป็นคนที่มีศีลเสมอกันไพ่สองถ้วยเนี่ย เออ ตรงนี้ก็จะแบบ หลายๆคนก็เนี่ยจะมี คนที่มีศีลเสมอกันนี่แหละเออมาช่วย ช่วยเหลือคุณนะไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามเนี่ย เออ นะคะเนี่ยเออ ดังนั้นก็ไม่ต้องกลัวนะว่าใครจะทำอะไรคุณได้เนาะทำอันตรายคุณ นะ ถ้าใครโชคดีหน่อยเนี่ยจะมีทั้งคู่ของคุณแล้วก็กัลยาณมิตรของคุณใครก็ตามที่มีศีลเสมอกันเนี่ยช่วยเหลือคุณเสมอนะในชีวิตของคุณตรงเนี้ย อืม ให้สองถ้วยนะ ยังไงก็ตามเนี่ยคุณจะผ่านพ้น ทุก อุปสรรคในชีวิตไพ่ห้าไม้เท้าเนี่ยนะเออ ไม่ว่าจากการงานหรือว่าการเงินเนี่ยยังไงก็ตามเนี่ย ความ เป็นคนที่ มีจิตใจที่ดีของคุณความเป็นคนที่ จริงใจซื่อสัตย์ของคุณ นะ ความมีสัจจะของคุณความเป็นคน เป็นคนที่ ไพ่ The Emperor ไพ่ King of Pentacles เนี่ยคนที่มีบุญบารมีสูงเนาะ มีความเป็นผู้นำสูงตรงเนี้ยเออแล้วก็มีจิตใจที่ดี เออ เซนส์ดีด้วยเนาะ Queen of Water เนาะ เออตรงเนี้ย เซนส์ดีเซนส์แรงแล้วก็ พลังงานความจิตใจดีของคุณจะดึงดูด สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณตรงเนี้ยเออ ดึงดูดคนดีๆเรื่องราวดีๆการเงินการงานดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณเนาะ ตรงนี้นะไม่ว่าคุณจะพบเจอเหตุการณ์อะไรคุณจะสามารถ เนี่ย มุฟไปข้างหน้าได้เออเคลื่อนตัวไปข้างหน้าได้อย่างปลอดภัยตรงนี้อืมจะมีคนนำพาคุณไปหรือว่าตัวคุณเองก็จะสามารถ พายเรือหรือว่า สามารถนำพาชีวิตของคุณไป พบกับ ชัยชนะความสำเร็จนะ สิ่งดีๆในชีวิตของคุณได้ตรงนี้ความสุข ความบริบูรณ์ในชีวิต ไม่ว่าจะเรื่องการงานการเงินความรักสุขภาพอะไรอย่างเงี้ย นะก็ สิ่งดีๆจะนำพาคุณไปจิตใจที่ดีของคุณ จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครองคุณอยู่นะ คนที่เข้ามาดู คลิปแรนดอมในวันนี้นะคะ โอเคก็ขอให้คุณ จงมีแต่ความสุขความเจริญ ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรง เงินทองไหลมาเทมานะคะขอให้คุณสุขสมหวังในความรักนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ